สู่พื้น ชื่นฉ่ำ พรำพราว ปรัชญา ธรรมชาติ วาดคำ ระลึกลำนำ อมตะกวี อังคาร กัลยาณพงศ์
เปรียบเมฆบนชั้นฟ้ากลั่นตัวเป็นฝนคืนสู่เบื้องล่างค่ะว่าคล้ายกับชีวิตอังคารกัลยาณพงศ์จากสูงสุดในโลกการทำงานคืนสู่สามัญของความเป็นชีวิตค่ะในวาระร้อยปีชาตกาลอังคารกัลยาณพงศ์คนกวีคนในแวดวงวรรณกรรมมาจัดงานยกย่องเชิดชูเกียรติแบบนี้นะคะมอบให้กับจิตรกรและกวีเอกผู้นี้ค่ะก็พิเศษที่เราได้ยินเสียงกีตาร์ด้วยเป็นเสียงกีตาร์ของพี่บอมสินเจริญค่ะก็เคล้าไปกับเสียงของกวีซีไรนะคะแม่จี๊ด
แม่จิ๊ดเจียรนันท์
พิษปรีชานะคะก็แม่จี๊ดเนี่ยแต่งบทนี้ค่ะเป็นบทบูชาครูเพราะถือว่าในยุคนั้นนะคะอ่านงานของอาจารย์อังคารกัลยาณพงศ์เป็นหนึ่งในงานครูเลยค่ะที่นำมาสู่การทำงานกวีของตัวเองเช่นเดียวกับกวีและนักเขียนคนอื่นๆที่ได้มาร่วมงานในสวนโมกกรุงเทพนะคะต่างฝ่ายต่างนำเอาบทกวีค่ะที่เขียนถึงมาอ่านด้วยกันพร้อมกับแลกเปลี่ยนความทรงจำเรื่องเล่าที่ผ่านมานะคะจากที่เคยฟังมาจากอาจารย์ถวัลย์ดัชนีบ้างเจอมากับตัวบ้างก็เอามาถ่ายทอดในวงรำลึกครั้ง
ค่ะ
โลกนี้มิอยู่ด้วยมณีเดียวนะ
นี้ค่ะ
แต่หมื่นมณีบ่มีจรัสซ่า แม้นชีวิตอาจหายไปครึ่งหนึ่งแม้นชีวิตอาจหายไปครึ่งหนึ่งแต่ส่วนที่เหลือยังตราตรึงวันยังค่ำ
แต่ท่านอังคารนะไม่ได้ไปเล่หาสัมผัส สัมผัสมาหา บทกวีของท่านเอง ซึ่งอันเนี้ยมันเรียกว่าเหนือชั้นน่ะ ความประทับใจในวัยเด็กคือตรงนี้ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เราคิดว่าถ้าเราจะสร้างงานเองเนี่ยนะ ไม่ใช่การเลียนแบบ แต่สิ่งที่เราต้องรู้แบบจากท่านอังคารก็คือว่า เฮ้ยเรารู้กฎเกณฑ์ แต่เราจะแหวกกฎเกณฑ์เพื่องานที่มันดีกว่าเดิมได้อย่างไร
ในชีวิตเจอไม่กี่คนที่รู้สึกว่า เป็นครึ่งคนครึ่งเทพ อาจจะฟังไม่เพราะผมพูดจริง ๆ เหมือน จอห์นเลนนอนจอห์นเลนนอนเวลา ดูตาเขาเวลาสัมภาษณ์ปลายชีวิต เหมือนเหมือนเขาเห็นอีกฝั่งหนึ่งแล้วอะ ฝั่งนั้นเป็นอะไรไม่ทราบ แล้วท่านอังคารเป็นคนที่ นำสิ่งที่งดงามมาให้เราอะ ไม่ว่าเป็นภาพหรือเป็นคำ โดย ไม่ต้องผ่านการเจียระไน ที่อื่นนะครับ ถ้าจะเทียบผมว่าเทียบกับดาวินชีก็ได้ เพราะดาวินชีเป็นเป็นเด็กสนอ่ะเป็นเป็นเด็กสนที่สนใจทุกอย่างอ่ะ
สุลักษณ์ศิวรักษ์ค่ะ นักเขียนนักคิดนะคะอาวุโสค่ะ ตอนนี้ในวัย เก้าสิบสอง ปีก็ได้มากล่าวถึงความอหังการของอังคารกัลยาณพงศ์ไว้ในงานนี้อย่างน่าสนใจนะคะ ว่าในแผ่นดินนี้ใครจะมีพรสวรรค์เป็นจิตรกรก็เป็นไป ใครจะเป็นกวีก็เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ว่าท่านอังคารเป็นทั้งสองอย่างในคนคนเดียวค่ะ ซึ่งก็หาได้ยากยิ่งในยุคสมัยนะคะ เกร็ดคำเรียกท่านอังคารมีที่มาคุณผู้ชม คือมีท่านจันมาก่อน หมายถึงหม่อมเจ้าจันจิรายุวัฒน์รัชนีค่ะ ทรงสนิทสนมคุ้นเคยกับกลุ่มศิลปินและนักเขียนร่วมสมัยหลายคนนะคะ รวมถึงอาจารย์เฟื้อหริพิทักษ์ครูใหญ่ของวงการศิลปะไทย
มห้ามหก ก็
ที่อังคารเป็นลูกมือลอกลายจิตรกรรมฝาผนังและโบราณสถานค่ะอย่างเช่นที่สุโขทัยศรีสัชนาลัย
มีงานเชื่อว่าท่านไปไม่ไกลแน่ ถ้าแท้วรรณศิลป์ ศิลป์สูงส่ง
อยุธยาเพชรบุรี ทำให้ได้ความรู้ด้านจิตรกรรมไทยมาจากอาจารย์เฟื้อนะคะจนเขียนภาพได้จัดจ้านสร้างเอกลักษณ์ของตัวเองสำเร็จ ส่วนนักกวีรุ่นหลังค่ะอ่านงานอย่างหลงไหลค่ะ และเกรงว่าหากไม่มีงานรำลึกแบบนี้ คนรุ่นต่อไปอาจจะลืมเลือน ว่าเคยมีศิลปินที่มีอิทธิพลอย่างมากนะคะ ต่องานในวงการ และเรื่องราวชีวิตของอังคารกัลยาณพงศ์ส่วนหนึ่งค่ะ รวมอยู่ในนิทรรศการด้วย ใช้ชื่อว่าผลึกอังคารนะคะ รวมภาพถ่ายเก่าของใช้ของสะสมจากศิลปินกวีที่มีเส้นทางชีวิตจากนครศรีธรรมราชมาสู่ความเป็นศิลปินเอกแห่งยุคสมัยค่ะ
กวีดุ คือ อังคาร กวีหวานคือนวรัตน์ อย่างที่เคยมีคำกล่าวว่า คนอย่างนี้หนึ่งพันพันปีจะมีมาเกิดสักคนหนึ่ง ซึ่ง ผมอยากให้คนรุ่นใหม่ ได้เห็นคุณค่า ได้ ศึกษาประวัติผลงาน แล้วก็ เอา วิถีชีวิตวิถีการทำงาน ของท่านอังคารเป็นเยี่ยงอย่าง มั่นคงและก็รัก
นำมาติดให้ผู้ชมได้ชมกันโดยที่แบ่งเป็นสาม period ค่ะ ก็คือเรื่องของศาสนานะคะ เรื่องของธรรมชาตินะคะ แล้วก็เรื่องของมารดา แล้วก็มีพิเศษค่ะในเรื่องของของท่านพุทธทาสด้วยว่ามีความ relate กันยังไงนะคะ ท่านอาจารย์อังคารได้ นำชม ท่านพุทธทาสนำชมศิลปะนำชมวัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีการจัดเนื้อหาให้ชมกัน พร้อมทั้ง ซึ่งมันจะสัมพันธ์กันกับสิ่งของที่เป็นจดหมายเหตุ วัตถุโบราณ วัตถุสิ่งของสะสมอะไรต่างๆนะคะ มี คิว อาร์ code ให้สแกนดูได้
งาน หนึ่งร้อย ปีชาตกาลมีเพียงวันเดียวนะคะ แต่ว่าห้องจัดแสดงนิทรรศการผลึกอังคารค่ะ ภายในสวนโมกกรุงเทพจะจัดยาวไปจนถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้นะคะ มีของหลายอย่างน่าสนใจค่ะ เป็นของจริงรวมเอาไว้ที่นี่ อย่างเช่นบทกลอนเสียเจ้าค่ะ ผลงานอันลือลั่นเรื่องชื่อถึงแรงรักแรงแค้นแสนสาหัสนะคะ มีจดหมายสั้นๆ ส่งไปถึงภรรยา หรือว่า short note ค่ะ ที่ใช้คำเรียกแทนรักกันอย่างน่าสนใจ ของสะสมจากธรรมชาติที่มาจากการเดินทางไปในที่ต่างๆนะคะ และของแทนรักที่มีต่อแม่ ผู้ปลูกฝังให้อังคารรักการอ่านการเขียน เรียนวรรณกรรมมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กค่ะ ของในนิทรรศการจึงเลือกมาเล่าความรักของอาจารย์อังคารในสิ่งต่างๆ อย่างลึกซึ้งนะคะ